อา
ซึ่งก็วงจรอะไรอะไรเหล่านั้นอ่ะคือถ้าเกิดเรา เราจะเห็นได้นอกจากคนเป็นเจ้าของกล้อง เอาออกมาเท่านั้นมันก็ต้องเป็นเจ้าของกล้องแต่ผมไม่สามารถบอกว่าใครเป็นคนออกมา
อืม อืม อืม
แต่ผมก็ได้โพสต์ไปว่าไม่พอใจว่าทำไมถึงได้เอาภาพวงจรปิดที่เป็นเราและรถรถของเราแล้วก็ทีมงานของเรา
อา อืม
เอาไปลงโซเชียลซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับตามตามตามจริงเนาะแต่ก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรแต่ว่าเพียงแค่บอกว่าอย่าทำอีกเราก็ไปรับไปส่งลูกตามปกติแต่ว่าทีนี้ภาพวงจรบอกว่า
อืม
เนี่ย เราไปอุ้มลูกรับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ออกไม่หมดอ่ะสิ ตอนสุดท้ายทำไมไม่ออกมาด้วยล่ะอะไรเงี้ยมันมันออกมาแค่ตอนนั้นแต่ตอนที่ผมอยากให้เห็นก็ไม่เห็นเอามาโชว์เลยซับซ้อนก็ติดต่อใครไม่ได้
อืม
เวลาเวลาไปรับลูกต้องติดต่อผ่านพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ป้าเขาก็บล็อกบล็อกบล็อกช่องทางติดต่อของเราแล้วก็สั่งว่า ติดต่อผ่านแม่บ้านเลยพี่เลี้ยงเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเค เราไม่อยากพูดคำว่ากีดกันเพราะว่าก็ให้ให้ให้ เอฟ ซี คิดเอาเองแต่จริงๆเราเราไม่อยากไม่อยากบอกว่ากีดกันมากให้เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดปุ๊บก็หาว่าเราพูดเยอะไม่หยุดสักทีอ่ะวันอย่างวันเนี้ยพูดอีกทำไม
อ่า
ต้องพูดนะคะเพราะว่าทุกคนถาม
เออ
นะฮะไม่ใช่บิ๊กมาพูดเอง
แต่กับภาพที่เราเหมือนชอบทำเหมือนเลียนแบบกันอะไรอย่างเงี้ยว่าอันนี้เจตนาคือเราตั้งใจหรือยังไงครับ
ความบังเอิญมันมีอยู่แล้วชีวิตผมแค่งานผมก็เหนื่อยมากๆแล้วถ้าจะไปโฟกัส
ใช่ใช่
ก๊อปปี้คนอื่นโอ๊ยไม่ไม่มีทางครับไม่ครับทุกวันนี้ไม่มีศัตรูกับใครครับรักทุกคน
ครับ ไม่มีศัตรูแต่เขามีข่าวดีอะครับเรายินดีกับเขาไหม
ใครใครใครดีเราก็ดีด้วยจริงๆแล้วเราอยากให้โลกนี้มีความสุขทุกๆคน
เออ
โลกแห่งความสีชมพู
เออ
แม้ตัวเราเองเราก็ยังอยากสีชมพูเนาะแต่ว่าเราอาภัพรักเราก็เลยต้องอยู่แบบนี้
ก็คือยินดี
กับข่าว
แทนคำยินดีกับงานแต่งของเขา
ยินดี
ครับอะไรนะฮะ
ด ได้แสดงความยินดีกับเขาบ้างไหม?
เออ
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูข่าวเลยครับ
<laughs>
ก็คือไม่รู้ไม่รู้หรือว่ารู้แต่
ก็เห็นเห็นอยู่เห็นเห็นอยู่
อา
เขาไม่แต่ไปเที่ยว
ใช่เป็นช่วงที่ทำงานเยอะเที่ยวเยอะ
เออ
เห็นข่าวก็กดไลค์ให้ให้ทุกๆคน
เออเออ อ่า
ถ้าเป็นเรื่องที่ดีนะนะครับ
เออ
แต่ทางผู้ชายคนใหม่ของอดีตภรรยาค่ะ เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้จะมาแทนที่พ่อใคร
อ๋อก็ดีแล้วครับจริงๆจริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องลูกผมเนาะคือลูกผมอยู่กับใครผมก็อยากให้ ให้คนที่ดูแลลูกผมอ่ะมีความสุขมากที่สุดเพราะถ้าเกิดลูกเราอยู่กับคนคนไหนแล้วเขามีความทุกข์หรือกินไม่อิ่มนอนไม่หลับลูกเราก็ต้องรับผลกระทบตรงนั้นเนาะจริงๆแล้วก็ดีแล้วครับ
จริง ๆ เรากลัวเรื่องนี้ในอนาคตไหม เกี่ยวกับลูกอะไร
ที่มันจะส่งผลกับลูกอะค่ะพอบรรยากาศคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบเนี้ย
อ๋อ จริงๆแล้วผมก็เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่มีพ่อแม่แม่เลยนะครับผมก็ยังอยู่ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นแล้วลูกผมก็ต้องหัดเรียนรู้แล้วก็แข็งแกร่งเหมือนผมให้ได้
อืม
เราอยากจะบอก
เราเชื่อมั่นในตัวลูกเราว่าแข็งแรงเนาะ
เราเชื่อมั่นว่าลูกเรามันก็เหมือนเราแน่นอน อาจจะเก่งกว่าเราก็ได้ ลูกนี่แหละอาจจะมาปราบเราเองในอนาคตนะครับ
เราอยาก
ยินดีครับ